อู้อู้
เร็วเร็วเร็ว
โอ้โอ้โอ้ ถึงแล้วครับ โอ้
โอ้ยดูตังเฮ้ยถึงถึงถึงตั้มตั้มตรงน้ำตรงน้ำ สวัสดีครับมื้อนี้ สิมาใส่เบ็ดครับ เออมื้อนี้สิมายามเบ็ดครับมาได้ลืมไปไปแล้วโอ้ยพานต่ำเขาก็บอกกันเลย นี่ครับดูทุ่งนาของครับ นี่ครับตีนภูเขาครับ ครับ เอฟ ซี ยังไงครับกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด subscribe นะครับ เอาครับ โอ้ยหลังนี่ครับครับหลังแรกครับตรงนั้นครับ ไปยังเว้นครับนี่คลิปนี้ครับ ถุงมาใส่ปลาถุงถุงถุง โอ้ครับถึงแล้วครับ ทางแรกประมาณครับ เอาโอเค โอ้ยเบ็ดคนนะครับ อืม บนทีเนาะนี่ครับหน้าแต่ของอย่างนี้ครับนี่ครับ แม่งามบ่ครับ แต่ว่าห่างเนี่ยอยู่หน่อยนึง แต่ว่าเฉียวดีเนาะดำเนาะเนี่ยมึงมึงสิเนาะ
เขียวดีอยู่
งามครับ โอ้ครับหลังแรกหมานะครับ โอ้ยันพี่น้องถามหากันเลยมาเฮ็ด ไปเฮ็ดคลิปนี้นะครับ
Okay.
โดนหลอกมาเลยเฮ็ด เฮ็ดแต่กับเขา โอ้ ห่างกันบ่
มันถอนเบ็ดแล้วบ่
โอ้ยดูตังเฮ้ยถึงถึงถึงตั้มตั้มตรงน้ำตรงน้ำ ตรงน้ำเดี๋ยวตั้มโอ้ยครับนี่ครับถึงแล้วครับ
ถึงแล้วครับโอ้โห
โอ้ย งามอยู่ครับนี่ครับ
มีการอยู่ตัวเนี่ย
หมันอยู่ครับหมันอยู่ครับ ตัวดีมันหันเนาะตั้มเนาะ เสียงมันดีมันหันเนาะ นี่มันตัว
เป็นอยู่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ ผมจะเฮ็ดเรื่อยๆครับคลิป
เขียนท้องพ่อเปลี่ยนบ่ล่ะ
เขียนบ่พอหรอครับมึงเนาะ อันนี้ถึกจังสิ ครับ พอแล้ว โอ้ย รุดเองเลยว่ะ ยิงจะลุดเลย ตัวงามนี่ครับนี่มึงเนาะ
มันปลาไหลกินบ่
ไปตัวไหนวะ
แล้วนี่รุดตัวนี้
ยำสาบ อิดอื่นอิดอื่น หลังหักเลย หักเลยครับ
โอ้เป็นถังแล้วครับหลังนี่เอาละครับโอ้โหเป็นถังแล้วครับ
เดี๋ยวหักแล้วครับ โอ้
โอ้โอ้
โอ้ตัวงามครับตัวงามครับ โอ้ยหักเลยคุณนะ หลังนี้ไม่ต้องใช้ครับเดี๋ยวหักแล้ว โอ้ยเดี๋ยวรุดดูนี่นี่กำลังรุดแล้วครับเนี่ย โอ้ยเป็นหักยังไงมาตัวหน่อยแท้ปะ โอ้ย ได้อีกมั้งนี่ ไม่ได้หรอกเนาะไปก่อน
ไปก่อนเบ็ดเกลือเนี่ยมาเสียบไหม
เดียวอยู่นี่ หลังนี้จบ ให้นี่ทำตัวเรือ โอ้ยอดสุดยอดครับ โอ้ตายตายเลยครับตัวนี้ ตายเอาไว้ก่อนครับ มันหนาพดไปเลยครับ ปลาเขาลอยมากิน น้ำเตือนนี่ทีเนาะตำเนาะ ไม่ดุดเลย
อู้อู้อู้
โอ้โหครับ
เดี๋ยวแล้วครับโอ้โห
โอ้ตัวนี้ตัวตัวครับ โอ้เสียดายเขาด้วยครับ พี่น้องเสียดายเขาครับ เอาเขามึงจะเอายังวะเฮ้ยว่าเนาะ โอ้เสียดายเขาครับ
ที่มีดแลนนะครับหลังดิ
อีกตัวนึง อืม
เฝ้าหลาย
ครับ อันนี้มันน่าจะของครับพี่ดีๆครับ หน้าคุณกับเฮนซีกันแหละครับ อืมโอ้ครับ ตัวงามครับตัวงามตัวใส่เดียวกันนะครับ ผมใส่ที่คอกเดียวกันเนาะ
อืมแม่นอยู่
ใส่เดียวกันหมดเลย ถือเล่น ถึงดินเลย ครับ
มาแล้วครับ
อันแล้วครับ
นี่ขนาดใส่ยำเว้นด้วยนี่
ใส่ยังเป็นครับ
ไม่ได้ออกมายามครับฝนตก
ตกแข้งครับ
ฝนตกเบิดมือหัวกระเซ้าอันนี้ก็ยังตกอยู่เลยครับนี่
นี่ การตำมามันติคือบ่คือบ่ยังเป็นพะนะวะคือบ่ใส่ยำแรงมัน วันติกับเลยโอ้ลองมึงเทียนเนาะวะ อยู่บ้านกับฝนตกเว้ย มันที่มาคืออยู่เนาะตำเนาะ
คืออยู่คืออยู่
คือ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  ลองพยานนุ่งกัด ลังนี่ห้อยหลุดครับ นี่มันตายโอ้เสียดายเลย ตามเอ้ยพอตายไปไหนปะ
<laughs> ตัวนี้ตายครับโอ้โห
ตัวนี้ตายครับดินมันตายเลยครับโอ้ใส่เดียวกันเลย งามหัว ตัวนั้นถึงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้ว
โอ้โอ้โอ้
ถึงแล้วถึงแล้วครับ
ถึงแล้วครับ โอ้
ออกเลยครับเบ็ดครับ
ถึงแล้วครับหลังไง
อุ้ยถือกบครับ
<laughs>
กบครับกบ ว่าคือกินเนี่ยเฉียดนี่มัวไหมตับ มันเฉียดนี่มวยมันดูดเนี่ยขึ้นมาแล้วตับ
ถือกบนะครับหลังเนี่ย
โอ้สุดยอดเลยครับ
โอ้โหยังหมานเลยครับใส่เบ็ดปลาตัวถือกบ
ยังเบี้ยนอีกต่างหากเลยครับนี่ เดี๋ยวกบตัวบนใหญ่มันเลยครับ โอ้ครับสุดยอดครับ
โอ้ โอ้กำลังเลยกบปีนี้
นี่นะครับ ผมมาที่ใส่เป็นกบให้มึงอยู่ครับ อยู่ในให้นาอยู่ อยู่วางไหนครับมัน วางกระบวนนี้ดีครับ โอ้ หล่อนครับรังนี่ วันนี้เงี้ยแล้วครับวันนี้หมดแล้วโอ้ยคุดขี่แล้วไม่ใส่ไปเล่นเล่น โอ้หลังนี่ครับ ผมแต่ว่าว่าถือครับนี่ ไปรุดแล้ว โอ้ย
ถึงแล้วครับหลังเนี่ย
ตัวงามครับตัวนี้ ใส่งามเลยครับนี่ครับโอ้
โอ้
ตัวตรงครับ รุ่นพี่ครับรุ่นพี่ อีกแล้วครับ เบ็ดสี่สิบหลังครับ มันเป็น คือยังที่มินมินพด ครับเบ็ดสี่สิบหลังครับ จงไว้สิบหลังยันเฉียดมด ผมพ่อยามโอ้ยเดีย โอ้ย สุดยอดครับสุดยอด อุ้ยหอยดินมันหลุดจำเอ้ย ใหญ่ มันผ่านก็ของแม่นเล่นเนาะดำเนาะ
อืม
สวยเว้ย ได้อยู่จะสี่หาทุ่งปุ๋ยจำเนาะ เอ้าถือครับตายครับโอ้
โอ้ตาย
ตัวตรงครับตัวตรงอยู่ ใส่เดียวกันเหรอวะเนาะ
<laughs> คอยเดียวกัน
อืมพอเดียวกันพอเดียวกันกระจาย ปลาหลายครับหลายครับครับ ไปหาตัวใส่ตัวบ่งอื่นบ่งอื่นโอ้ยบ่งนี้ อยู่บ่งนี้ไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ ผมก็ได้ปลาก็ได้ ครับเดี๋ยวเนี่ยขี่เดินมาใส่ครับ ลุ้นไป
โอ้นี่ โลหนึ่งเลยเนี่ย
โอ้โหสองโลมั้ง
<laughs>
ที่ท่านคือว่าม้วนไป
เนี่ยหล่อน
บนหลังตาย เอาไว้สันเนาะ เพื่อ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  อืมดี ครับตายหมดเลย ไม่ได้ใส่ดีกว่า ว่าได้ใส่เลย ไม่ได้ลงเนาะ
ข้างหน้าหรือเปล่า
ตัว ว่าเขาลงใส่ตัววันนั้น
โอ้เป็ดกองเลย
สนุก โดนเด็กมาก่อนตรงนี้ ตัวไหนมันบัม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 อยู่ตัวไหน มันมีเสียงแน่โอ้ยถือรถทับตัวนี้ครับ ยุบยุบยุบ
อืมถือแล้วครับ
เดี๋ยวครับ อุ้ยตัวงามตัวงาม
อุ้ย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 
โอ้ยรถทับอุ้ยมันรุด งามเว้ย
เนี่ยอย่าวางฉัน
อุ้ยครับดีครับตัวงามครับ
อืม
ดำเมียงเลยครับ อืม มัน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  ไปละ
พี่ข้างหลัง
มันอยู่มันอยู่ คือตัวไหนว่าถึงดีวะ ได้รุ่นเนี่ย เนี่ยเห็นไหม มันอยู่มันอยู่
<laughs>
กับสองโลกว่านี่แหละ เฉียดหมดนี่วะ สมัยยามเล่นนี่วะ
เอื่นทั้งนึงขานไปทาง
หนึ่งเสียงมันอยู่ตรงไหนวะ โอ้ยตัวนั้นน่ะเนาะทำเนาะ
อืม
ดินรัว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 อยู่ อีเลียตัวนั้นอีเลีย เดี๋ยวสิบ เดี๋ยวมันสิบวะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ เพราะว่าเงี้ยเฉียดหมดครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เลยครับครับ พันเจพันตามครับ เดี๋ยวทำอีกครับ ตอนแรกจะเป็นเงี้ยสีเดือนนะครับเงี้ยไส้เดือนมาเป็นสีเดือนครับ กดติดตามนะครับ มาร่วมแล้วครับร่วมยอดแล้วครับ ดูครับร่วมยอดแล้วครับ สุดยอดครับป่าหน้าของนะครับนี่
เออเจ๋วเลย
ครับ